ครับผม สวัสดีครับ ผมไวกิ้งจาก Valor Tactical และตอนนี้เราอยู่ในงาน Shot Show 2024 กับบูธ Streamlight ซึ่ง Streamlight เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์คู่บุญที่อยู่กับ Valor มานานมากนะครับผมแบรนด์ไฟฉาย Streamlight เนี่ยเขาอยู่ในตลาดวงการกู้ภัย First Responder แล้วก็เจ้าที่สากกฎหมาย มานานมากๆ เป็นหนึ่งในแบรนด์คู่บุญของอเมริกาเหมือนกันนะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยทาง Streamlight เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวสินค้าใหม่ๆที่น่าสนใจ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่ะมาดูใกล้ๆกันนะครับ อ่ะ โอเคและนี่ใช่โอเค และนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวสินค้าตัวใหม่ที่เปิดตัวมานะครับ ตัวนี้จะเป็น TLR 7X นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยหนึ่งเลยที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเขามีความสว่างมากขึ้น รองรับอาวุธปืนได้หลากหลายรุ่นมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยรองรับ แบตเตอรี่แบบชาร์จได้นะครับผม ก็คือเจ้าตัวคอนเซปต์ของ TLR 7X เนี่ยก็คือจะมาพร้อมกับชุดถ่านชาร์จ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาโชว์รูปให้ดูก่อน นี่จะเป็นตัวนี้นะครับผม เอาง่ายๆมันคือ ถ่าน CR 123A ที่เรารู้จักกันนี่แหละ แต่ว่ามันสามารถเสียบปลั๊ก Type C ชาร์จเข้าไปที่ตัวถ่านได้นะครับผม ซึ่งก็ Streamlight เนี่ยก็ได้กระโดดเข้ามาเล่นในตลาด ถ่านชาร์จ ความจริงแล้วเขาทำเป็นเจ้าแรกๆเลยนะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยก็คือเขาทำมาให้มันดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ยพอพูดถึงถ่านชาร์จเขาก็จะมีจำกัดว่าเอ้ยต้องแบรนด์ใครแบรนด์มันนะอะไรอย่างงี้ Streamlight เป็นแบรนด์ที่ทำถ่านชาร์จ CR 103A ในไซส์ที่ใช้กับทุกแบรนด์ที่มีในตลาดได้นะครับผม แล้วก็ชาร์จง่ายด้วย ซึ่งตัว 7X เนี่ยเขาก็จะเพิ่มในเรื่องของ ไฟที่สว่างมากขึ้นนะครับผม อย่างตัวนี้ก็คือ เป็น 500 ลูเมน 5,000 แคนเดล่านะครับ ต่อสำหรับในพื้นที่ในอาคารในเมืองนะครับผม แล้วก็สามารถ run ต่อเนื่องได้ 1.5 ชั่วโมง แล้วก็ชาร์จซ้ำได้นะครับผม แล้วก็เพิ่มตัว adapt ในการที่จะว่าสามารถต่อกับปืนหลายรุ่นได้มากขึ้นนะครับผม นี่ในแพ็กเกจออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ่านชาร์จที่ว่าคือหน้าตาแบบนี้เลย เสียบ Type C ชาร์จได้ชาร์จไวนะครับผม อ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขาเปิดตัวออกมานะครับผมอ่ะอันนี้คือTLR 7X นะครับผมอ่ะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งตัวนี้จะเป็น TLR 6 HL นะครับผมสำหรับสาวก 6P 365 พอพูดถึงไฟฉายติดปืนที่แบบว่าครบเครื่องราคาเข้าถึงง่ายคลาสสิกเนี่ย Streamlight ตัว TLR 6เนี่ยเป็นหนึ่งในรุ่นขวัญใจเลย คือมันเป็นไฟฉายสำหรับ365 ที่มีทั้งไฟฉายและเลเซอร์ในตัวนะครับผม แต่มันก็ยังมีอยู่เรื่องติดขัดอยู่นิดนึง ตรงที่ว่าหลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันดีแหละ แต่อยากให้ไฟฉายมันสว่างกว่านี้อีกนิดนึงได้ปะอะไรอย่างเงี้ย Streamlight รับฟังเราครับผม เขาก็มาพร้อมกับรุ่นใหม่ก็คือรุ่น HL เป็นรุ่น High Lumen นะครับผม ตัวเลเซอร์กับไฟฉายมีเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสว่างมากขึ้นนะครับผมอ่ะในข้อมูลตัว Data ของเขาเลยเนี่ยเขาจะแจ้งว่าตัวเนี้ยมีการเปลี่ยนจาก 150 ลูเมนเนี่ยเป็น 300 ลูเมน แต่เพิ่มระยะการตรวจการ ยาวขึ้นเป็น 130 เมตรนะครับผมนั่นหมายความว่าไฟฉายเล็กตัวเนี้ยสามารถตรวจการเป้าหมายได้ที่ 130 เมตร ในความสว่าง 300 ลูเมนใช้งานได้นาน มีไฟฉายบวกเลเซอร์ รองรับกับ SIG 365 โดยเฉพาะนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เปิดตัวมาพร้อมกัน และอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่หลาย ๆ คน สงสัยอยู่คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย โอเค เราอาจจะต้องไปหาซื้อถ่าน ซึ่งถ่านจะเป็นรหัสพิเศษมันนิดนึง แต่ รอบนี้ครับผมตัว HL Streamlight บอกว่า ฉันมาพร้อมกับถ่านชาร์จมาให้เลยนะครับผม ซึ่งใน setup ถ่านชาร์จตัวนี้ก็จะมีถ่านอยู่ด้านใน ถ่านก็คือจะสามารถ เปิดฝาแล้วก็เปลี่ยนถ่านได้เลย มีเคสใส่ไว้ให้ พอถึงเวลาเราแค่เสียบ Type C นะครับผม ชาร์จ ยาวๆได้ แล้วก็ชาร์จตัวนี้เก็บไว้ที่บ้าน หรือถ้าชาร์จไว้เก็บไว้ในกระเป๋า พอถึงเวลาแบตเตอรี่หมด เราก็แค่ถอดแล้วก็ย้ายใส่ แล้วตัวนี้ก็ชาร์จต่อนั่นเอง อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของ Streamlight ที่เขาอยากได้ไฟฉายที่ชาร์จได้ใช้ซ้ำได้ ไม่ปวดหัวเรื่องการหาแบตเตอรี่ ใช้งานได้นานสว่างขึ้นหลากหลายวัตถุประสงค์มากขึ้น ผมเชื่อว่าสาวก 365 ครับผมตัวนี้ คู่บุญมากๆนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกหนึ่งไฮไลท์กันนะครับผมนอกเหนือจากไฟฉายติดปืนแล้วเนี่ย ทาง Streamlight เนี่ยเขาก็มีproduct ใหม่ขึ้นมานะครับผมที่มีชื่อว่า Speed Locker ตัวนี้ มันก็คือเคสใส่ปืนนี่แหละอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อน เป็นเคสกันกระแทกอย่างดี มีหูหิ้ว นะครับผมจะเก็บใส่กระเป๋า จะเก็บไว้ในรถ เก็บไว้ที่บ้าน จะเก็บไว้ที่ใต้โต๊ะอะไรก็ได้แล้วแต่ คราวนี้ตัวระบบล็อกเนี่ยผมอธิบายก่อนว่าหลายเจ้ามีความพยายามในการทำสิ่งนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบสแกนลายนิ้วมือกดรหัสหรืออะไรก็ตาม แต่ มันมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ภายใต้สถานการณ์กดดัน ลองนึกภาพ เวลาต้องใช้เร่งด่วนเวลาลุกลี้ลุกลนอะดรีนาลีนมันมา จะกด ก็กดรหัสมันก็ลำบากถูกไหมหรือจะกดลายนิ้วมือบางทีมือเปียก หรือใส่ถุงมือก็ลำบากในการที่จะหยิบใช้อาวุธออกมาคราวนี้ Speed Locker ของตัวนี้มันทำมาเป็นระบบ mechanic นะครับผมเราตั้งค่ารหัสผ่านในปุ่มตัวนี้ พอถึงเวลาใช้แล้วก็ทำการกดปุ่มนี้เพื่อปลดล็อกนะครับผมจะทำให้ดูตัวปลดล็อกตัวนี้นะครับผมจะใช้การกด 3 จุดนะครับผมก็คือ 1 2 3 นะครับผมผมจะกดตัวนี้พร้อมกัน 1 2 3 ตัวนี้ มันก็จะปลดล็อกออกมาได้เลย นะครับผมตัวนี้ก็จะมีส่วนของเคสกันกระแทก เราสามารถที่จะนำตัวไฟฉายมานี้ได้ หรือว่าเป็นเซตแบตเตอรี่ก็ได้แล้วแต่หรือเอาของทุกอย่างเอามาใส่ได้แล้วแต่ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นใส่ซองกระสุนใส่ของอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ ทั้งหมดนี้มาถึงเวลาปุ๊บเราก็แค่ปิดตัวนี้แล้วกดตรงๆเลย แค่นี้พอ ตั้งแต่ผ่านถึงเวลาใช้ดูเรื่องล้นถึงเวลากดตัวนี้ปุ๊บหยิบออกมาเราใช้ได้เลย นะครับผมก็แก้ปัญหาเรื่องเวลาคน เกิดการแบบ panic หรือว่าอะไรก็ลุกลี้ลุกลนเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วกดปึ๊กใช้ได้เลยนะครับผมและอันนี้ก็คือตัว Speed Locker นะครับผมของ Streamlight นะครับผมสวยงามเบาด้วย นะครับผม อ่ะเมื่อกี้พอดีเมื่อกี้เขามีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับผมระบบล็อกเนี่ยนอกเหนือจากที่ว่าใช้ระบบตัว key lock ตรงเนี้ยเขาก็ใช้ระบบตัวสายคล้องตรงนี้แหละครับแล้วก็ล็อกกับแม่กุญแจได้เหมือนกัน นะครับกรณีที่ต้องการล็อกแบบแน่นหนากว่าเดิมนะครับอ่ะคราวนี้วิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับคนที่ตัดสินใจว่าจะเอาเนาะอ่ะเริ่มต้นมาเราปลดตรงนี้ใช่ไหม คราวนี้ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนดูตรงนี้ฮะ ทุกคนจะเห็นสลักตรงนี้เห็นไหม วิธีการตั้งค่ารหัสผ่านก็คือเป็นการดึงสลักตัวนี้ครับออกมา ถ้าเกิดสมมติอันไหนที่เราใช้ใช่ไหมเราเอาไว้ข้างบน อันไหนที่เราไม่ใช้ก็เอาไว้ข้างล่าง อย่างตัวเนี้ยก็คือเราตั้งค่าไปแล้วว่า เราต้องการให้ปุ่มนี้ใช้งาน ปุ่มนี้ใช้งาน ปุ่มนี้ใช้งานนะครับผมก็คือตั้งค่าให้ว่าปุ่มเนี้ยคือกดเพื่อใช้งาน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านก็แค่เปลี่ยนหมุดแค่นี้ นี่คือวิธีการตั้งรหัสผ่าน อย่างที่บอกไปว่ามันเป็น mechanic นะครับผมไม่มีอะไรซับซ้อน พอมันไม่มีอะไรซับซ้อน การใช้งานมันก็ง่าย ไม่ปวดหัวด้วย แล้วก็ราคาก็เข้าถึงได้ง่ายมากกว่าด้วยนะครับผม ผมคิดว่าถ้าเกิดใครกำลังมองหาตัวล็อกอุปกรณ์ดีๆเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับผมอ่ะขอฝากตัว Streamlight Speed Locker รุ่นนี้ด้วยครับผม ของโคตรดี โอเคครับผม และนี่ก็คือไฮไลท์ของสินค้าที่น่าสนใจของ Streamlight ในงาน Shot Show 2024 ครับผม ขอบคุณครับ